แล้วมึงคิดดูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม็กแม่งบินมาหากูอะโคตรเหี้ยเหี้ยปะล่ะ
อืมผมผม
ไม่บินมาจนเออ ไอ้สัตว์กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไอ้สัตว์ถามจริงนี่แกระดับ top serv เหรอ
เออ
เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ
ยอด
ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้ไหม
ก็โดนกูบ่อยอยู่ไอ้สัตว์กูหัวแทบโยกไอ้เหี้ยทุกรอบเลยกูตายสองเอง
หัวแทบโยก
โหลดแล้ว
สู้เขาสู้เขาพีอีกนิดเดียว
ไปแล้วมันหมดแล้วแล้วมันดูมันดู
เออ โว้โหไอ้สัตว์ ก็ไม่เท่าไหร่
ก็
กำลังเติมกำลังเติมกำลังเติมช่วยอยู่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  ช่วยอยู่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 เล่นได้เล่นได้ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เล่นได้ช่วยอยู่
เลี้ยงแครี่แล้ว
ช่วยอยู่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 
แครี่เหรอมึง
เฮ้ยลิโป้ลิโป้ลิโป้ ลิโป้อะไรมึงฆ่าเพื่อนกูนิสัยไม่ดี
แต่แรกก็ดีอยู่เลยสัตว์
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
เออมันไม่ตาย
มันไม่ถ่ายเหี้ย
เหมือนเลือดอีก
จะเล่นเหรอระวังมันดึงกูที
ไม่ร้องไม่ร้อง
เออ
ไปเลยนะไปนะ
บังไข่
เกินไปเหี้ยกูลืมดูใต้ตีนไอ้สัตว์
เหลือโป้เหรอ ไอพีพี่ยังเล่นไม่ได้ว่ะ พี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  ไอเหี้ยพี
言葉がわかるわけなかった。
พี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 
อะไร
พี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 โป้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  โอ้ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ถ้าไม่ตายก่อน
เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมทีเอาป้อมทีเน้นป้อม
Wake me up! Wake me up inside! Can't wake up! Wake me up inside! Save me!
เฉย โอ้ หายหมดเลย
เข้าป้อมเสร็จใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเราก็เข้ายัดเลย เข้าป้อมเสร็จใช่ป่ะยัดเลยนะ
Cool with the kid,
พี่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 มีล้างป่ะพี่มีล้าง ป่ะ
Pull up with a stick, stop it. Rich nigga shit,
โอเคโอเคโอเค
Rich nigga, oh, pockets
เก็ต
I go
กูกับลิโป้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ท็อปเซิร์ฟไอ้เหี้ยไม่เขียว
หน้าหีจริงๆ